สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการลองเล่นนะครับ ผมกับช่อง Big Boss What the Fuck ครับ วันนี้เราไปอยู่กันในเกม Green Project ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่าน่ารักน่ารักดีนะครับ กราฟิกก็ไม่ได้แบบหวือหวา แต่ว่าเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าออกแนว Bird Eye View นะครับ แล้วก็น่าจะสนุกดีนะครับ เราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับเกม Green Project นะ New Game setting ไม่ต้องมีเรียกว่าเราเข้าเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ยานของเราตกนะครับ เมื่อกี้มันคือยานของเราเหรอ โอเค อุ้ย มาถึงก็เจอกับตาลุงหัวโล้นนะครับ แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย <laughs> เดี๋ยว นี่คืออะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าอาหารปะ นี่ไงกินแล้วรู้สึกว่าค่าอาหารจะเพิ่มนะครับ เป็นแบบว่าอาหารของทหารแคลอรี่ แบบว่าอย่างดีเลยนะครับ โอเค จัดไปในกล่องอันนี้น่าจะเป็นกล่องของเราที่เราทำตกลงมาก็จะมี ของกินต่างๆนานาเก็บมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเราสามารถรวมกันได้ไหมโอเค รวมกันได้นะครับ จัดไปนะครับ โอเค ส่วนยานนี่ก็คือยานของเรานั่นเองนะครับ แหมตกลงมาซากไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยนี่เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย ดูเหมือนจะเป็น แมปหรือเปล่าทุกคน เหมือนจะเป็นภาพวาดของเด็กน้อยมีการเล่น XO กันด้วยนะครับผมใครเคยเล่นบ้างสมัยเด็กๆเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับผม โอเค และอันนี้ดูไม่ได้นะ เอาละทุกคน ตรงนี้ก็อุ้ย มีคนผูกคอตายด้วย ใครวะ อุ้ย เรา <laughs> โดของจากเขาได้ด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวผมได้อะไรบ้างเอ่ย เมื่อกี้แป๊บนึงเปิดดูก่อนนะ แวบ รู้สึกว่าจะได้มีดดาบเลยครับผม equip ได้ไหมวับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวกางเกง กูได้กางเกงด้วยนะ <laughs> มีกางเกงใส่แล้ว โอเค ไม่ใช่คนแบบคนจีเปลือยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังนี้คืออะไรอ่ะทุกคน เหมือนจะเป็นตึกนะครับ ข้างหน้านี้เก็บของได้ไหมเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ metal grid นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นลูกกรง metal อะไรสักอย่าง โอเค แล้ว อะไรวะเนี่ย มันจะเป็นผลไม้หรือเปล่าก็ไม่เชิงนะครับ อะไรวะ organic waste ขยะออร์แกนิกไง โอเค แล้วเอาไปทำอะไรได้ฮะ ควรจะต้องเก็บไว้ไหมอะ เอาไว้หน้าบ้านก่อนแต่อันเนี้ยเอามาก่อนแล้วช็อกโกแลตให้แคลอรี่ 20นะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ ถ้าวันไหนหิวก็ค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้สามารถรู้ได้หมดเลยว่ะ อันนี้มีtime โอเค แต่เรายังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไป craft อะไรได้นะครับผม ควรจะเก็บไหมเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับ โอเค ทางซ้ายมือทุกคนก็จะเห็น status นะครับผมว่ามันเป็นวันที่1นะครับผม แล้วก็ชั่วโมงในการอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ย 8:51 น.ครับ แล้วก็จะมี status ไม่ว่าจะเป็นเลือด น้ำอาหาร และอันเนี้ยน่าจะเป็นกัมมันตรังสีเปล่า แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบรูปลูกตาน่าจะเป็นแบบ stamina ป่ะ แบบอารมณ์ง่วงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะเป็นไปได้ แล้วนี่คือกองอะไร แว็บ block of nail อ๋อตะปูอ่ะโอ้99 อันเอามาทำแปะอะไรวะ โอเค ผมว่าเราเข้าไปสำรวจด้านในก่อน เฮ้ย อันนี้สำรวจได้ปะนี่อะไร อ๋อ เป็นป้ายเฉย ไปข้างในดีกว่า เปิดประตู เข้ามาแล้วครับอุ้ยข้างในมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่แบบจะเป็นเหมือนบ้านเรา <laughs> แน่ๆเลยนะครับผมอันนี้นี่คือโต๊ะอะไรอะ โต๊ะอันนี้ เดดแรดเดี๋ยวนะ ฆ่าสัตว์เหรอโลง โต๊ะฆ่าสัตว์เหรอเดี๋ยวนะเอาไว้ครับพวกเอาไก่มาทำการฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมีหนูก็ฆ่าหนูนะครับ <laughs> ใช่เหรอคือแบบว่าจะเป็นโต๊ะชำแหละอาหารนะโต๊ะชำแหละเนื้ออะไรอย่างงี้แน่ๆเลยนะครับผม เฟียวเฟียวนะครับ แล้วอันทางขวามือเป็นนาฬิกาแล้วก็มีคบไฟตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องครัวนะครับ ได้เนื้อหนูมาแล้วก็เอาหนูเนี่ยมาทำอาหารนะครับมีซุปมี coffee นู่นนี่นั่นโอ้นี่ไง tea time ก็เป็นไอ้น้ำชาของไอ้ใบไทม์อะไรเมื่อกี้ที่เราได้นะครับ แล้วอันนี้คือครกเอามาจากไหนซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปหากันให้ใช้ได้ใช้ได้นี่คืออะไรแงบเฮ้ยอ๋อเก็บไม้ได้นะครับแล้วก็เป็นที่นอนโอเคผมว่า อยู่ที่นี่ก็ดีนะครับเดี๋ยว collector inside stupid idea นะครับผม อ๋อ มันบอกว่าถ้าเกิดเราวางที่เก็บน้ำไว้ข้างในเนี่ยเป็นอะไรที่โง่มากเพราะว่าฝนมันตกด้านนอกอะ ก็จริงอะกูอยู่ใต้หลังคามันคงจะบีบ้างอะไรนี่คืออะไรอะแวบอุ้ย มีของเต้เอาเสื้อก่อนนะเราใส่เสื้อผ้าก่อนทุกคนจะได้เป็นผู้เป็นคนนะงึบโอเคแล้วนี่คืออะไรอ่ะ ดูเหมือนจะเป็นเลื่อยนะครับโอ้แล้วก็เป็น อันนี้ก็คือค้อนนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือไอ ที่ตัดลวดอะครีมหนีบอะใช่ปะน่าจะใช่นะครับโอเคแล้วก็กระติกน้ำนะครับซึ่งตอนนี้เรามีน้ำในขวดโอเคงั้นถ้าเกิดสมมติว่าผมจะ กล่องพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาของเก็บอย่างเช่นว่าอาหารเก็บไว้ที่นี่ก่อนได้ไหมนี่แสดงว่านี่จะเป็นบ้านของเราแน่ๆเลยแล้วก็นี่คืออะไร 5,000/5,000 เอ้าจิบไม่ได้ด้วยคืออุ้ย มันตารางสีขึ้น what the fuck my friend แล้วนี่คืออะไรทุกคน เฮ้ยผมเห็นเอ้ยรองเท้าหนังวัด <laughs> ได้รองเท้าเฉยนะครับโอเคใส่ไป แวบเรียบร้อยครับตอนนี้เราเป็นผู้เป็นคนนะครับ เท่เลยนะครับอันนี้คือตู้อะไรเอ่ย อุ้ย ดูเหมือนจะเป็นตู้พืชผักสวนครัวนะครับสามารถที่จะทำฟาร์มได้นะครับดูสิทุกคนเราก็จะมีขวานนะครับผมมีอันนี้คือ อะไรเขาเรียกว่าพั่วเหรอหรือว่าซุยดินอ่ะเขาเรียกว่าอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็มีเคียวถางหญ้าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ metal grid ที่เราได้มาเอามาเก็บรวมกันก่อนได้นะครับแล้วก็จะมีแบบว่า fabric มีเชือกนะครับมีตะปูโอ้โหตะปูข้างนอกก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะโอเคแล้วก็มีข้าวโพดนะครับที่สามารถกินได้แต่ว่ามันก็จะติดกับมันรังสีบวก5เลยนะครับไม่ดีเนาะเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเราจะหิวนะครับเฮ้ยผมขอกินช็อกโกแลตสักอันได้ไหมแวบโอเคเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับเกมนี้มันคล้ายๆอารมณ์เหมือนเกม สตาดิว Valley นะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามุมมองเกมกราฟิกอะไรจะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าตัวเกมมันไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะและนี่คือโต๊ะอะไร อ้าว ไม่โต๊ะนี้มันโหวงเหวงอะ ไม่รู้เหมือนกันแล้วโต๊ะสุดท้ายน่าจะเป็นโต๊ะ craft เปล่า โต๊ะ craft มี DIY ด้วยครับสร้างกล่องเหรอ เฮ้ยสร้างกล่องไหมทุกคนเพราะว่า เราอยากได้กล่องเยอะๆกว่านี้เพราะว่าที่เก็บของมันอาจจะต้องการเยอะเรายังไม่ได้ไป loot รอบๆข้างเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับโอเคแต่ว่าในเรื่องของน้ำอนาคตอาจจะต้องใช้นะผมว่าไปดูในเรื่องของ farming แล้วก็ที่เก็บน้ำก็จะต้องใช้ในส่วนของ wood plank นะครับผมแล้วก็ค้อนแล้วก็ ตะปูนะครับแล้วก็กิ่งไม้นะครับโอเคผมว่าก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเรามี มีดอยู่ที่ตัวเราผมว่าเราต้องไปใช้ในส่วนของ ขวานอยู่ไหน ขวานอยู่ใน farmer ใช่ไหม เอามาแวบโอเคขอยืมขวานนะครับ ชืบ วึบโอเคเอามีดเก็บไว้นี่ก่อนไม่ได้ใช้แน่ๆล่ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปหาไม้นะครับผมเพื่อมาสร้างในส่วนของ water collector ไหม เอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงก่อนที่จะไปเดี๋ยวมันมีกระเป๋าไหมกระเป๋าผมอยากจะใส่ของได้เยอะกว่านี้นิดนึงครับกระเป๋า อ๋อนี่ไงครกนะครับที่ผมถามว่าครกมาจากไหนมันก็คืออันนี้คือโต๊ะ craft แล้วกันนะครับเราตีเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้ใช้ได้นะครับนี่ไงกระเป๋าทุกคนกระเป๋าสามารถ craft ได้โดยใช้ fabric นะครับ10อัน แล้วก็ใช้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ใช้ในส่วนของเชือก99 my god แล้วก็ใช้อะไรเนี่ย cloth bag นะครับ cloth bag นี่ไงต้อง craft อันนี้ก่อนนะครับถึงจะไป craft มาดูได้โอเคงั้นเรา craft อันนี้ก่อนแล้วกัน cloth bag นะประมาณนั้นมันใช้กี่อันเอ่ย ใช้1อันเท่านั้นนะครับโอเคชิวๆ cloth bag ใช้ในส่วนของ fabric แล้วก็เชือกนะครับเฮ้ยเราเหมือนเราจะผมเห็นว่ามันมีอยู่ป่าวะเมื่อกี้แต่ไม่น่าจะพอครับโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกก่อนทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะ 11 นาฬิกาแล้วนะครับ ขอตัดไม้ประเดิมโชคชัยก่อนบับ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 เฮ้ยทางซ้ายมันลดลงจริงๆด้วยนะครับแสดงว่ามันอาจจะเป็น stamina ต่อวันของเราเฮ้ยได้ท่อนไม้มาแล้วได้กิ่งไม้มาสวยๆเว้ย เฮ้ยข้าวโพดวับโอเคสามารถที่จะเอาไปกินได้นะแล้วนี่คือป้ายอะไรเอ่ย Welcome Stranger <laughs> โอเคเป็นป้ายต้อนรับดูที่นั่นนะครับช่างมันมันไม่สำคัญต่อเรา โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปทางซ้ายนะครับผมเพื่อไปหาทรัพยากรกันก่อนรู้สึกว่าทางซ้ายเนี่ยจะมีต้นไม้ที่มันยืนตายคาต้นกัน น่าจะเป็นโลกแบบว่าที่มัน แบบว่ามีกัมมันตรังสีนะครับ ก็อันตรายสิอย่างเงี้ยวับวับ ใช้งานตะลุงเขาเยอะไม่ได้นะครับผมเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวก็จะ stamina หมดและไอ้พวกนี้เราสามารถที่จะ ตีได้ไหมอุ้ยตีได้ดีกว่ามันคือได้อะไรอ่ะอ๋อได้ไม้เหมือนกันนะ โอ้แล้วได้กิ่งไม้ด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คือกัมมันตรังสีชัวร์เลย เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แน่ๆเลยแล้วก็มีหินด้านล่างครับอะไรอ่ะ Steel Work ผมต้องการ craft ในส่วนของ กระเป๋าก่อนนะครับผมกระเป๋านี่คือตัวดีแต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญก็คือน่าจะเป็น water collector ก็สำคัญเหมือนกันนะ ใช้ของที่จริงเรามีครบทุกอย่างแล้วนะขาดแต่ wood plank อย่างเดียวนะครับ เฮ้ยผมก็ craft ในส่วนของที่เก็บน้ำก่อนก็ดีนะ งั้นเราไป craft ในส่วนของ wood plank ก่อนแล้วกันทุกคนมันต้องใช้เลื่อยแล้วก็ไม้6อันนะครับผมโอเคเลื่อยอยู่ไหนเอ่ยตรงนี้ปะ อ๋อนี่ไงเลื่อยของเรา โอเค equip มา ฮะ แล้วขวานผมอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะทุกคน ผมสามารถ อ๋อมันถือคนละมือได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆปะ ลูกศร อันนี้ <laughs> ลูกศรถือขวานมาจากมือขวา ลูกศรของเลื่อยมึงอยู่บนหัวคืออะไรมึงให้กูตัดหัวตัวเองเหรอถามจริง What the fuck เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันชี้อย่างนั้นน่ะแปลกๆนะน่ะโอเค เรามาใช้ดูก่อนนะครับบ้า จะตัดหัวลุงก็ทำไม โอเคมาลอง craft ในส่วนของบางอย่างก่อนเอาใช้เลื่อยทำไงอะ เมื่อกี้เลื่อยมันผมเก็บไปแล้วนี่โอเคแป๊บนึงมึงออกก่อนออกก่อน เอาเลื่อยออกมา โอเค เอาเลื่อยใส่ไว้ตรงนี้ปะ แล้วก็น่าจะใช้อย่างนี้ครับ craft หนึ่งอันได้ปะทำไมมัน craft ไม่ได้เอ่ย มันมีการตอกปงเปงปงเปงแล้วมันตอกไงอะ คือผมอยากจะได้ในส่วนของ wood plank อ๋อมันต้องใส่ตามสิ่งที่มันบอกหรือเปล่าอย่างเช่นเอาอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็เอาไม้ใส่ไป6อันอ๋อนี่ไงก็จะได้ wood plank นะครับ อ๋อมันต้องใส่ตามล็อกนะครับผมโอเคมันถึงจะ craft ให้แล้วก็ใช้เวลา30นาทีนะครับเราก็จะได้ wood plank มา5อัน เราใส่เยอะกว่านี้ได้ปะ โอ้ใส่ไม่ได้ <laughs> ต้องใช้ทีละอันด้วยนะโอ้โหสมถุยเอ้ยโอเคแต่มันกินเวลานานนะครับ30นาทีต่อ1ครั้งอ่ะ ก็กินน่าจะกินแรงลุงเขาด้วยนะครับเราใช้ wood plank เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอ craft อีกสักอันแล้วกัน เราใช้ wood plank เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอเคได้15อันแล้วดูก่อนนะครับว่าเราใช้ wood plank เท่าไหร่ในการทำ10เอ้าพอแล้วนี่โอเคโอ้รู้สึกว่ามันจะพังได้เหมือนกันนะครับในส่วนของเลื่อยนะครับโอ้ อันตรายมันจะพังแล้วเราก็ต้อง craft ใหม่โอเคแต่ว่าอันนี้เป็นในส่วนของค้อนนะครับผมเราน่าจะมีค้อนอุ้ยกำลังหิวนะอุ้ยหิวน้ำจะจัดเลยทุกคนกินน้ำหน่อยไหมอะแวบ ดื่มน้ำ โอ้โหดื่มทีหมดขวดเลยยัดแค่ต้องหาที่เก็บน้ำดีนะเราเลือก craft ที่เก็บน้ำก่อนอย่างแรกครับผมโอ้โห ไม่งั้นนี่เหงาแน่นะครับอาหารถ้าจะกินก็ต้องกินอันเนี้ยเนาะ75เดี๋ยวค่อยกินแล้วกันให้มันลดลงมาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคทุกคนไป เราจะไปเอาค้อนมา ค้อนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> จริงๆเกมมันก็น่าเล่นน่าสนใจนะใครที่ชอบเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าจะอินเกมอารมณ์ประมาณนี้นะ ผมว่ามันใช้ได้เลยนะครับ โอเค เราได้ค้อนมาเวลนะครับเราจะสร้าง wood collector เราต้องการตะปูอีก30ตรงนี้มีตะปู100ผมจำได้ มา ใส่อ๋อต้องใส่ของตามช่องด้วยนะโอ้โหเกมนี้มันเอาเรื่องอ่ะใส่ไป แล้วก็ถ้าใส่แค่นี้เราจะได้ craft เป็นอะไรสักอย่างเดี๋ยวเหมือนจะเป็นอันนี้คืออะไรกล่องไงโอเคแต่เราไม่ได้ craft กล่องนี่เราจะใส่ กิ่งไม้ไปอีกอันเราจะได้ craft เป็น wood collector ไอ้ไม้ collector เอ้ยทุย water collector wood collector ไม้ collector แม่งเหมือนกันปะวะ เก็บมา อุ้ยใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย1 ชั่วโมงในการตีนะครับปงเปงปงเปงได้ water collector แล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเก็บของไว้ในนี้ก่อนนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้นะครับ เอาล่ะเรามาดูที่ตักน้ำ equip ไว้เราไปวางไว้ข้างนอกได้เขาบอกว่าวางข้างในเป็น stupid เลยนะครับเราต้องไปวางด้านนอกทุกคนใช่ปะนี่ผมพูดถูกหรือพูดผิด ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนตรงนี้จะวางได้นะครับตรงนี้มีน้ำจ่อยๆอยู่ตรงเนี้ย วางเลยเรียบร้อยนะครับผม สุดยอด ทีนี้น้ำก็จะค่อยๆตกลงมานะจุดๆนี้เราก็จะได้น้ำดื่มนะครับ 3,000 แต่ตอนนี้ยังศูนย์อยู่ก็อาจจะต้องรอเป็นวันๆนะกว่ามันจะเต็มถังก็ต้องรอกันต่อไปทุกคน <laughs> ถือว่าเราประสบความสำเร็จหนึ่งอย่างแล้วในการทำนะครับตอนนี้เรายังมีเวลาเหลือแล้วก็ตอนนี้เป็นแค่4 โมงเย็นนะผมว่ายังทำงานได้อีกนิดนึงครับอย่างเช่นในเรื่องของไอ้นี่ครับกระเป๋าทุกคน กระเป๋าแต่ว่าอันนี้มันหามาจากไหนอะเชือกนะครับเชือกครับไงใช้ cotton เนี่ย cotton ใช้ไงวะอาจจะต้องเอาเคียวไปตัดหรือเปล่านะครับเคียวน่าจะเอาไปตัด grass นี่ไงโอเคผมว่าน่าจะคิดถูก เอามา ลองไปใช้ดูนะครับไปตัดหญ้าแล้วจะได้ cotton มาไหม ได้ปะแวบ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ cotton แต่อย่างใดโอ้นี่ cotton น่าจะเป็นสีเขียวอันนี้ปะ ใช่ปะใช่ปะทุกคน เอามองไม่เห็นเก็บไม่ได้ โอ้หญ้าแห้งเดี๋ยว thyme มันคือ thyme แล้ว cotton นี่ปะ cotton สีขาวๆนี่ cotton ปะเนี่ยแล้ว cotton หาจากไหนถ้าเดินดูแล้วมันไม่เจอ cotton เลยเจอแต่ slime <laughs> ผมเรียกมันว่า slime แล้วกัน โอ้โหแล้วรอบบ้านเรานี่ล้อมไปด้วยแบบ slime เต็มๆเลยนะครับ cotton กูไม่เจอเลยนะครับอาจจะต้องปลูกเอาเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่เจอ cotton เราก็ไม่สามารถที่จะ craft เส้นใยได้เอามา craft เป็นกระเป๋าก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวขอเข้าไปดูในบ้านก่อนว่า cotton หาจากไหนเขาน่าจะมีบอกอยู่นะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย คือตอนนี้น้ำผมว่าเราหายห่วงแล้วแต่ว่าอาหารก็ยังหายห่วงอยู่แต่ว่าอนาคตอาจจะต้องการตอนนี้ผมว่าเรายังหาไม่ได้ครับในส่วนของไอ้ fabric แล้วก็ cotton นะครับเชือกเรามีไม่พอนะครับใช้99อันนะครับ <laughs> ซึ่ง cotton เนี่ยเรายังหาไม่เจอนะครับเอ้ยหรือว่ามันต้องใช้ เอ้ยเขาบอกให้เอามีดไปฆ่า animal เหรอ เดี๋ยว animal ไม่มีแป๊บหนึ่งนะครับเอาของเก็บก่อนเอาเป็นมีดก่อนดิ equip มาโบ๊ะเข้าให้อันนี้เก็บเลยโอเคเรามีแปลงผักเอาไว้ปลูกด้วยเอ้ยผมลองไปปลูกได้ไหม อันนี้ผมอยากลองดูแล้วก็มีน้ำซึ่งน่าจะเป็นน้ำที่ใช้ได้นะครับผมโอเคปลูกไงอะ ผมว่ามันจะต้องมีแปลงปลูกอยู่ข้างๆนี่เองนะครับผมเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาดิลองดิลอง ปลูกไงอะทุกคน มันยังปลูกไม่ได้เหรอเราต้องซุยดินก่อนปะ เนี่ยมันยังปลูกไม่ได้ครับมันเคยเป็นแหล่งเพาะปลูกนะครับตรงเนี้ย แต่ว่ายังปลูกไม่ได้โอเค งั้นผมอาจจะต้องใช้ที่ซุยดินมีปะผมจำได้ว่ามันมีนี่ไง โอเคโอ้ของเต็มเอาของเก็บก่อนไหม ควรจะต้องเก็บแหละจริงๆเก็บไว้ก่อนเรายังไม่ได้คราฟอะไรแน่ๆแหละวันเนี้ยปล่อยไว้ก่อนกันลองใช้ที่ซุยดินดิน่าจะซุยได้นะตรงนี้โบ๊ะเรียบร้อยโบ๊ะเรียบร้อยโอเคซุยดินนะครับตามแบบฉบับของเราอันนี้ซุยไม่ได้เหรอ โอ้ซุยได้เป็นบางที่นะครับ โอเคไม่ค่อยเปลืองแรงนะครับถึงก็จะเปลืองอยู่แหละ <laughs> จริงๆเดี๋ยวผมจะลองปลูกในส่วนของอะไรนะข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนี่ทุกๆคนสังเกตดูไหมเวลาที่มันจะมีแบบว่าเกม เขาเรียกว่าเกมซอมบี้หรือโลกวิบัติอะไรเนี่ยมันจะต้องมีข้าวโพดนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมีข้าวโพดนะครับหรือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายหรือเปล่าไม่รู้ โอเคเอาอุปกรณ์มาเก็บนะครับ เอาข้าวโพดมาโอเค equip ข้าวโพด เราจะไปปลูกข้าวโพดกันนะครับทุกคน เรียบร้อยครับ นี่คือข้าวโพดของเรานี่คือ อนาคตของเราทุกคนเราจะได้เห็นความเขียวขจีอยู่หน้าบ้านเรานี่เลย <laughs> ใช้ได้อยู่นะ มันโอเคเลยนะครับจะโตเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แต่ว่าอ้าวชิบหายหมด <laughs> คุยซะดิบดีหมดแล้วนะครับรดน้ำด้วยไหม ต้องมีน้ำมี900อ่ะรดน้ำหน่อยแวบ โอเค แวบ แวบเอ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้กี่วันโตนะครับตอนนี้จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับแล้วก็แรงก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับตาเลยก็ปิดแล้วนะครับตรงเนี้ย <laughs> เก็บไปเก็บไป รดน้ำ รดน้ำโอเคเป็นไงบ้าง ตอนนี้รอการเจริญเติบโตนะครับผมของพืชทั้งหลายของเรานะครับผมเราก็เอาไปเก็บนะครับใช้น้ำไปเท่าไหร่เอ่ย ใช้น้ำไป400นะครับโอเค ตอนนี้ก็กินข้าวนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะหลับจะนอนกันนะครับผมอ่ะเรียบร้อยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปนอนกันให้ค่ำคืนนี้มันผ่านไปนะครับผมสำหรับตาลุงหัวโล้น แวบโอ้ดูเสียงกลดิทุเรศมากเอาแล้วจบแล้วคือมึงนอนคัดซีนเร็วๆอย่างเงี้ยแล้วมาตื่นตี 2นะมันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ แต่ว่า ตื่นเร็วๆนะครับผมคุณลุงนี่เป็นคนขยันนะโอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเกมGreen Project นะครับผมวันนี้มาลองเล่นให้ดูนะครับผมว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มันน่าเล่นไหมสำหรับตัวผมเนี่ย มันเป็นเกมดูดเวลาแบบอย่างหนึ่งเลยนะมันเป็นเกมดูดเวลาเลยถ้าใครแบบรู้สึกว่าชอบเกมแนวเนี้ยคือแม่งโคตรดูดเวลานะครับแล้วก็เกมคล้ายๆแนวอย่างเงี้ยแล้วก็เกม สตาดิว อย่างเงี้ยเกมเนี้ยมันมีอะไรให้ทำเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำฟาร์มนะครับออกไปฟาร์มของรวมถึงเนี่ยตามบริเวณรอบๆนอกเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยครับอุ้ยตอนคืนมืดจัดกูเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านทุกคนเนี่ยคือแบบรอบๆเนี่ยมันยังไม่เปิด map นะครับเรายังไปได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไปประจนภัยได้ไปฟาร์มของไปอะไรได้มากๆเลยนะครับและนี่ก็คือบ้านของเรานั่นแหละนะครับคงจะต้องอยู่ที่นี่ไปแล้วก็พัฒนาแบบรอบๆบ้านให้สวยๆงามๆเนาะแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์สร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นอะไรประมาณนี้ให้แบบว่ามันแจ่มๆนะครับโดยเกมนี้ถ้าเราเล่นแล้วติดผมบอกได้เลยว่ายาวๆนะครับ <laughs> เป็นเกมดูดชีวิตเวลามากๆเลยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปลองเล่นใน part ที่2เอ้ย part ที่3แล้วสิจำผิดนะครับ part ที่3ก็ถือว่าเราจะมารีวิวเกมแบบสั้นๆ1 part นะครับผมไม่เน้นแบบว่าให้ข้อมูลนะครับเราจะเน้นแบบเล่นนะครับแล้วก็ เรียกว่าเล่นสดๆแล้วให้ดูกันเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ ก็ใครรู้สึกชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งนะครับใครที่ชอบ คลิปของช่องผมนะครับอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้ในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย